ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย คพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สองร้อยห้าสิบแปด ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่ยังคง sideway อยู่ในกรอบเดิมนะครับ โดยมีกรอบใหญ่เนี่ยตีว่าเป็น หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กันแล้วกัน แต่มันก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเล็กๆนะครับ ที่ผ่านมาทุกๆ สิบ เหรียญ อย่างเมื่อคืนนี้ก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ดังนั้นก็เป็นช่วงที่เหมาะเล่นรอบเก็งกำไรระยะสั้นได้ครับ สำหรับคนที่อาจจะต้องแบบชอบขยันซอยนิดนึงนะครับ ก็มาตั้งซื้อแบบทุกๆแนว สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ตั้งขายทุกๆแนว สิบ เหรียญในกรอบใหญ่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นี้ได้ ก็ต้องรอแล้วครับ จนกว่าสัปดาห์หน้าเขาจะประชุมกันเสร็จนะครับ ว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลด คิว อี ซึ่งนั่นจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีทิศทางที่ชัดเจนกว่านี้ได้ครับสำหรับประเด็นข่าวในระยะสั้นวันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนนะครับ เมื่อคืนนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสวนทางกับดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะครับ ที่ปรับตัวลดลงมา ดังนั้นทองคำในวันนี้ก็น่าจะไซด์เวย์ไปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ อยู่ในกรอบ สิบ จุดอย่างที่ผ่านมาสำหรับทองคำในประเทศเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันร่วงลงมา ดังนั้นค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยครับดังนั้นราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศในวันนี้เนี่ยอาจจะมีปรับตัวลดลงมานิดนึงครับ สำหรับ Aurora เราในวันนี้เราให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ แนวรับที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดหกห้า ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ